เราจะแดกห่อหมกให้ดูห่อหมกใครนะเจ๊บอกเลย
ห่อหมกพื้นบ้านลุงรงลุงรง
ห่อหมกพื้นบ้านลุงรงนะครับอยู่ที่ภูเก็ตนะครับ
อ่าใช้ปลาน้ำดอกไม้หรือภาษาภาษาใต้เรียกปลาสาก
ขอติดนิดหนึ่งนะฮะตะลงเล็กเกินเย็ดเข้คิดว่าเป็นของเมียหรือเปล่าเลยมันเล็กอะฮะหาเมียใหญ่ๆดิห่อหมกอะ
สวัสดีครับหมอปลาผมนี่ลูกชายตะลงนะครับหมอปลาบอกห่อเล็กไปเนี่ยไปดูหน่อยทำให้มันดีๆ
ลุง แกบอกเมียก็ได้ลุงบอกคอห่อใหญ่ๆหน่อยมันห่อเล็กเกินเข้าใจไหมลุง ลุงเอ้ย ลุงห่อมันเล็ก
รสชาติไปทันชิมเลยบนห่อเล็กแล้วไอ้ที่ห่อเล็กเนี่ยต้องบอกว่ามันคุ้มนะอย่าไปเปรียบเทียบว่ามันเล็กมันใหญ่แล้วมันจะคุ้มสิเปรียบเทียบมันต้องชิมก่อนแล้วค่อยบอกห่อเล็กห่อใหญ่แล้วบอกว่าอะไรเจ้าของอันเล็กหรือเปล่ามาทำห่อหมกเนี่ยอันเล็กตามเนี่ยมันต้องวัดนะจริงๆมันต้องวัดต้องพิสูจน์ไหมเอาไหมเดี๋ยวพาไปพิสูจน์เอาไหมฮะฮะ